Furby Family
นี่นะคะเฟอร์บี้ก็จะมาเข้า เข้าที่โซน Frozen นะคะ Frozen เอลซ่าค่ะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
วันนี้ตั้งใจจะมาโซนนี้เลยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
อยากเข้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เข้าไปกันเลย เอาบัตรให้พี่เขาเร็ว เอาบัตรให้พี่เขาค่ะ เอาบัตรให้พี่เขาลูก ค่ะ เฟอร์บี้ถือบัตรให้มาม่าค่ะ เข้าไป อ้าวเฟอร์บี้ได้มาที่ Frozen แล้ว เอลซ่า เป็นที่โปรดของหนูเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ว้าว เฟอร์ เฟอร์บี้ เหมือนอยู่ในหนังเลยค่ะ เหมือนไหม
เหมือนค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ไหนเต้นนี้เต้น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 เอลซ่า
เต้นไม่เป็น
ไปเข้าไปเลย ว้าว นี่นะคะ เข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ <laughs> สวยมากเลยเดินไปดูตรงนู้นลูก
อยากไปเล่น
ไปดูแจ็คเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรอ่ะคนนั้นอ่ะ เขาชื่ออะไรคะ
ไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้วนานแล้วเหรอตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่ดูหิมะเฟอร์บี้เห็นหิมะไหมคะ
เห็น
ว้าวสวยไหม
สวย
สวยไหมลูก
สวยค่ะ
ไป เดินไปดูตรงนู้นก่อน นู่น ว้าว
หนู
ชอบไหมคะ
ขอไปเล่นได้ไหม
ขอไปเล่น เล่นไหนคะ เข้าไปเลยค่ะ ว้าว ว้าว เจฟเฟอร์ ชอบไหมคะอันนี้ก็เป็นบ้านบอลบ้านบอลที่
ชอบ
ในเมือง Frozen นะคะมีสไลเดอร์ด้วยเฟอร์บี้ลองไปสไลเดอร์สิคะลูก ที่นี่สวยมากๆเลยค่ะ Frozen มาม่าชอบมากๆ เฟอร์บี้กำลังจะสไลเดอร์แล้วนะคะ นี่สไลเดอร์ลงมาแล้ว ว้าว ค่ะ ว้าว ว้ายเฟอร์ มุดเลยเหรอลูก เฟอร์บี้สนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
ไปหรือยัง
ยัง
ยัง ไม่ยอมกลับเลยอ่ะ กลับหรือยังคะ กลับไหม
ยังค่ะ
ยัง เหลืออีกโซนนึงนะลูก เดี๋ยวไปไม่ทันลูก สไลด์ลงมาแล้วเฟอร์บี้ ว้าวกลับยัง กลับเฟอร์บี้ ไปข้างในต่อเร็ว ว้าวเฟอร์ เฮ้ย ว้าวหิมะตกแล้วอ่ะ ว้าว เดินไปเลยลูก นี่ค่ะสวยมากๆ สวยมากๆเลยลูก สวยเฟอร์บี้ถ่ายคู่กับเอลซ่ากับแอนนานะคะ จำได้ไหมคะ ใช่ไหมใช่เอลซ่ากับแอนนาไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ โอ้
โอลาฟ
ย ฮะรอไปแล้ว โอ้ย โอเคนั่งได้ค่ะอันนี้อ่ะไปไหนต่อ วิอันนี้คืออะไรอ่ะ
อยาก
นี่นะคะ อ๋อเทมโพลีนเอาไหมคะ กระโดดไหม สักหน่อยไหมอะ เออสนุกไหมคะ ออกไปเร็ว ไป เอ้า อะไรอ่ะ ไปแล้วค่ะ ว้าย เกล็ดน้ำแข็งเฟอร์บี้ เฟอร์บี้อยู่ในทะเลเหรอคะ
ใช่
อุ้ยอุ้ยเฟอร์บี้เป็นเอลซ่า อุ้ยเฟอร์บี้วิ่งเลยลูก เดิน ว้าย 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 เอลซ่าทำเหมือนเอลซ่าทำเหมือนเอลซ่า ทำเหมือนเอลซ่าค่ะ ว้าว ว้าว ว้าวเห็นไหมคะ สวยไหม
สวยค่ะ
สวย เจออีกแล้ว ทางไหนทางออก <laughs> ทางนี้ค่ะ ไปแล้ว นี่เฟอร์ ตัวอะไรคะ อันนี้อะไรอ่ะ เอลซ่าหรือแอนนาเนี้ย
แอนนา
แอนนา โอเค ไป ว้าว สวยจังเลยอ่ะลูก
เฮ้ย ที่มันมีที่วาดรูปด้วย
อะไรคะ วาดรูป เริ่มต้น เดี๋ยวก่อน เอาเลือกรูปค่ะ เอารูปไหนคะ เอารูปไหน
ร
รูปเอลซู่า
ป เอาเอลซ่า
ค่ะ เลือกสีแล้วก็ระบายได้เลย เขาให้เวลาสามร้อยนาทีค่ะ
หืม
แข็ง
เอ้า หมดเวลา
เขียนชื่อ เมื่อกี้ระบายสีไหนดูรูปสิคะ ขอดูหน่อยเฟอ
อันนี้ของหนู
ร์ อันนี้ของมาม่า อันนี้ของเฟอร์บี้นะคะ นี่เขาก็จะปริ้นมาให้ด้วยอ่ะ กลับได้ยังคะ กลับแล้วปะออกไป
ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ